ในยุคสมัยนี้ บุหรี่ไฟฟ้าถูกพัฒนามาเพื่อทดแทนยาสูบแบบเก่า บ้างก็ว่าปลอดภัย บ้างก็ว่าไม่เป็นมะเร็ง ดีไม่ดีก็ว่ากันไปตามข้อมูลต่างๆนานา อันที่จริงเราควรจะคิดว่า ไอ้ที่ดีกว่า ปลอดภัยกว่า ยังไงมันก็ไม่ปลอดภัยที่สุดอยู่ดี เพราะมันผิดธรรมชาติการหายใจของเรา บุหรี่ไฟฟ้านี่ง่ายมาก กดปุ่มค้างแล้วก็ดึงยาวๆ ควันไอน้ำนี่ตลบอบอวน นี่แหละที่มันทำให้เท่ กลิ่นก็หอมซะด้วย มีตั้งแต่กลิ่นผลไม้ไปยังกลิ่นตัวสาว ยิ่งพอเขาบอกปลอดภัยกว่าบุหรี่ ทีนี้น้องๆหนูๆก็หามาลองตามผู้ใหญ่ แถมยังโมแต่งตัวทำความร้อนได้ดั่งใจ เพียงไม่นานบุหรี่ไฟฟ้าก็กลายเป็นไอเทมสุดเจ๋งเกลื่อนถนน นี่คือไม่ได้ชมบุหรี่ไฟฟ้านะ ลองมาดูต่อ ไอ้ควันไอน้ำที่ลอยขโมงอยู่เนี่ย มันมีนิโคตินที่คุณมองไม่เห็น มีสารนู่นนี่ที่ยังไม่ได้รับการยืนยัน แต่ที่แน่ๆ เอาแค่นิโคตินที่เป็นสารเสพติดเราก็แย่แล้วนะ พวกนี้มีฤทธิ์ทำร้ายสมองโดยเฉพาะเยาวชน แล้วถึงจุดหนึ่งเราก็เสพติดนิโคติน มันจึงเป็นต้นต่อให้เราข้าม step ไปสูบอะไรที่ง่ายกว่าอย่างบุหรี่ ทีนี้ก็เต็มตัวเลย มาถึงไอ้น้ำยากลิ่นหอมๆ เวลามันโดนความร้อนเผาไหม้ ทีนี้มันจะเปลี่ยนจากไอ้หอมๆนี่แหละ ไปเป็นสารเคมีชนิดใหม่ รวมไปถึงสารก่อมะเร็งก็เป็นได้ ไอสารเหล่านี้เมื่อมีการสูดดมมากๆเข้า อวัยวะภายในของเราคงไม่ชอบนัก โดยเฉพาะปอด นี่แหละถึงบอกว่า ไอ้ที่ว่าดีกว่า ปลอดภัยกว่า มันก็ยังไม่ปลอดภัยที่สุดอยู่ดี เท่ากับการที่เราไม่สูบ แล้วยังเป็นการไม่พาเราข้าม step ไปสู่การติดบุหรี่จริงในอนาคตด้วย เอาเวลามาคิดว่าอันไหนดีกว่ากัน สู้เอาเวลาไปคิดว่าจะเลิกยังไง จะดีที่สุดสำหรับคุณนะครับ